สงครามแห่งความขัดแย้ง บาดหมาง และข้อพิพาทระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเกิดขึ้นมา 4 ครั้งแล้ว ตั้งแต่ปี 2007 หรือ 2550 เป็นต้นมา เมื่อกลุ่มฮามาสเข้ายึดอำนาจในการควบคุมฉนวนกาซา ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ แน่นอนว่าในแต่ละครั้งแห่งการต่อสู้ เพื่อหวังจะแย่งชิงดินแดนที่ต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะครอบครอง มีเจ้าหน้าที่และประชาชนพลเรือนผู้บริสุทธิ์ไม่รู้อิโหน่อีเหน่เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงอย่างง่ายๆ และในครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 โดยกลุ่มฮามาสได้เปิดการจู่โจมยิงจรวดถล่มอิสราเอลแบบไม่ยั้งหลายพันลูก โดยที่อิสราเอลไม่รู้ตัว และไม่มีการตั้งรับ จึงมีผู้เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้รวมแล้ว 2,000 กว่าคน ส่วนแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอล ณ วันที่ 10 ตุลาคม 2566 มีผู้เสียชีวิตแล้ว 20 คน อย่างน่าสลดหดหู่และเสียใจสะเทือนใจกับญาติพี่น้องที่เฝ้ารอฟังข่าวอยู่ที่เมืองไทย โดยหวังจะได้ยินคำว่าปลอดภัย และก็ปลอดภัยกันทุกคน แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ความสูญเสียได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันด่วน โดยไม่ได้ระมัดระวังตัว บางคนก็กำลังติดต่อมาหาญาติที่เมืองไทย วิดีโอคอลกันอยู่ ท่ามกลางเสียงปืน เสียงระเบิด และจรวดที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนก็เสียชีวิตหลังจากคุยกับภรรยาและญาติพี่น้องที่เมืองไทยเพียงไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็มีแรงงานไทยได้รับบาดเจ็บจำนวน 13 คน แล้วก็ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันอีก 14 คน ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยในอิสราเอลได้ไปเยี่ยมแรงงานไทยทั้งที่ยังพักอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับ แจ้งข่าวให้ทุกคนทราบว่าทางสถานทูตได้ติดต่อประสานงานกับทางสายการบินเพื่อจะให้ส่งคนไทยกลับบ้าน ก็จองที่นั่งได้ 80 ที่นั่งในวันที่ 18 เดือนตุลาคม ปี 2566 และก็ในวันที่ 15 ตุลาคม 2566 จองได้อีกราว 140 ที่นั่งให้แรงงานไทยทุกคนที่ต้องการกลับบ้านได้เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเพื่อการเดินทาง ส่วนทางด้านอิสราเอลนั้นก็ถล่มกลุ่มฮามาสในเขตกาซาตลอดทั้งคืนแบบไม่ยั้งเช่นกัน อิสราเอลบุกช่วยตัวประกันมาได้อย่างปลอดภัย 30 คน เป็นชาวอิสราเอล 16 คน คนไทย 14 คน ซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งต่างหาก ไม่ใช่กลุ่มที่มีรายชื่อว่าถูกจับตัวไป 14 คนที่อิสราเอลไปตามตัวกลับมาได้ พร้อมกับชาวอิสราเอลอีก 16 คนนั้น คือคนที่มีรายงานว่าอยู่ในกลุ่มที่สูญหาย ไม่ใช่ที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ต่อสายถึงโจไบเดน ประธานาธิบดีของสหรัฐ ซึ่งถือเป็นการพูดคุยครั้งที่ 3 ในรอบ 4 วัน เบนจามิน เนทันยาฮู ได้กล่าวขอบคุณโจไบเดนที่ คอยให้ความสนับสนุนอิสราเอลมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง และเล่าถึงความโหดร้ายของกลุ่มฮามาสที่สังหารประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของประเทศ และสิ่งที่กลุ่มฮามาสทำนับว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก อิสราเอลจำเป็นต้องเข้าจัดการกับกลุ่มฮามาส ทางด้านที่ปรึกษาความมั่นคงของสหรัฐ ก็ได้แถลงว่า รัฐบาลกำลังหารือกับอิสราเอลและอียิปต์ในการที่จะอพยพพลเรือนออกจากกาซา แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ส่วนข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองนั้น จนถึงเวลานี้ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าอิหร่านนั้นรับรู้หรือมีส่วนช่วยเหลือกลุ่มฮามาสในการโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเดินหน้าหาข้อมูลต่อไป แต่ในขณะเดียวกันกองเรือรบสหรัฐซึ่งนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald Ford ที่ประจำการอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ก็กำลังมุ่งหน้าไปยังอิสราเอล เพื่อยับยั้งไม่ให้ความขัดแย้งรุนแรงลุกลามบานปลาย กลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค และอ้างถึงการปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคนี้ด้วย ส่วนอิสราเอลนั้นการโจมตีทางอากาศก็กำลังพยายามดิ้นรน เพื่อที่จะกำจัดกลุ่มฮามาส ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างจับพลเมืองเป็นตัวประกันด้วยกันทั้งสองฝ่าย ขณะนี้กาซากำลังถูกไฟลุกลามเผาไหม้อย่างรุนแรงและสาหัสสากรรจ์ ต่างย่อยยับ อับปาง พังพินาศ ต่างชนชาติ ขัดแย้ง แทงข้างหลัง จู่โจมตี ขยี้บุก รุกทุกทาง เพียงเพื่อหวังจะล้างแค้นให้แดนตน ดารดาษ สาดกระสุน พรุนกระหน่ำ เข้ารุกล้ำ ตามเข่นฆ่า โกลาหล ยิงทิ้งทั่ว ตัวประกัน ลั่นปืนจน สมองล้น ปนเลือดริน สิ้นใจตาย ช่างเหี้ยมโหด ต่างโกรธกริ้ว ชาวยิวที่ จู่โจมตี ยึดที่ทาง แต่ครั้งไหน ต่อสู้กัน ห้ำหั่นฆ่า น่าเศร้าใจ ไม่มีใคร ยอมใคร แต่ไหนมา ผลัดกันรุก บุกเข้าไป หมายจะยั่ว ให้อีกฝ่ายได้เกรงกลัว รัวปืนฆ่า กี่ครั้งที่ประชาชน คนธรรมดา ถูกยิงเกลื่อน เหมือนหมูหมา ไร้ปราณี จากอดีต คิดยื้อแย่ง เข้าแข่งขัน สู้ประจัน ยึดเมืองบ้าน สถานที่ อ้างเหตุผล เทพบนฟ้า รุกราวี แผ่นดินนี้ ที่เทพท่าน ประทานตน ไม่สนว่าหน้าอินพรหมถล่มยับ บีบบังคับอีกฝ่ายไร้เหตุผล เข้ายึดครองพยองผงาด สร้างชาติตน ด้วยการปล้นแผ่นดินเขาเอามาครอง ใครบ้างอยากจะพลัดพรากและจากจบ ใครบ้างอยากจะผ่านพบศพทั้งผอง ใครบ้างอยากจะครวญคร่ำน้ำตานอง ใครบ้างอยากจะร่ำร้องครองทุกข์ใจ ผลแห่งศึกสงครามได้ทำลายล้าง มีแต่ความอ่วมอับปางพังสลาย สูญเสียทั้งทรัพย์สิน หรือสิ้นใจ เหลือทิ้งไว้แค่เพียงซากปรักหักพัง กับชีวิตที่คล้ายไร้ชีวิต มันมืดมิด สิ้นแสงแห่งความหวัง เป็นอดีตติดหัวใจไม่เจือจาง ทุกสิ่งอย่างพังพินาศอนาถใจ